สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มานะครับ กินข้าวกับนมเอ็มครับผม มื้อนี้ได้ส้มปลาครับผม แล้วก็ซุปเห็ดตะไคร้ครับ ผู้เฒ่าไปหามามื้อเช้านะครับซุปกินผักก็สิมีบักเขือ แล้วก็ ผักเกษตรครับผม ข้าวกล่องยังไงคือเก่าครับ อยู่บ้าน นะครับ ลุย ส้มพี่น้องส้มส้มปลากินแขน อืม
ปะ ปลาร้าแขก
ลูกโดดครับลูกโดด ซุปเห็ดตะไคร้หอมๆครับ อืม ผักขา ผักเกษตร แซ่บครับพี่น้อง เพื่อแรกเลยครับได้กินเห็ดบอกกลับมาบ้านก็บ่ได้กิน ซุปเห็ด อืม หอมแดง บรรยากาศบ้านๆคือเอาพี่น้อง ส้มปลา ส้มปลาต้องกินครับบักพริกหรือลูกโดดขาดบ่ได้นะ ไม่สั่นบ่แซ่บพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเองครับส้มปลา อืม ส้มปลา อืม ทางน้องบ้านเป็นผักอีตูครับ
อุ้ย
ปลอดสารพิษ กินได้ครับผม
อะไรป้ากินอะไร กินต้มพริกเหรอ ฮะ
มาครับกินซุปเห็ดตะไคร้นำกันครับพี่น้อง อืม
กินต้ม
อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านครับ บ้านนอก ความสุขความสุขความสบาย เสียงนกเสียงกา คนอยู่ในเมืองไม่กว่าได้กินบ่เนาะครับซุปเห็ด บ่มีก็กินกับนมเอ็มก็ได้แล้วครับคุย คำใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่มากเลยป้า
อืม
โอ้โหกินต้นพริกด้วยเหรอ
ผักอีตูครับปลอดสารพิษ กินได้แล้วครับ
ผมไม่ใช่ผักอีตู
อืม
พริก ต้นพริก
ผักอีตูไอ้ บอกกับลูกครับ
พริก ตอนนั้นมันเป็นพริกนั่นน่ะมันออกพริก มันพริก เปล่าวะ
ส้มปลา อืม
อะไร ผักตกเหรอ
อืม
มะเขือตกเหรอ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ไลโก้ไลตุไลโต้
ผักขา
ยิงได้ไงวะลูกนี้ สวยกว่าป้าอีก
เอาครับคุยคุยน้องกัน คำยังไงเลยพี่น้องคำสุดท้าย
โอ้โหคำสุดท้าย
อืม กินหยังก็แซ่บเมื่อครับอยู่บ้าน มึงพี่น้อง ส้มปลา แขน โอ้เฮียเสียดาย อืม คุยมันเหมือนพี่น้อง แซ่บ จนเหลือแต่ไล่ถ้วย
เฮีย เฮีย เฮีย
เอาอีตูเดี๋ยวกินสดๆ
โอ้โห
ปลอดสารพิษ
กินเข้าไปได้ไงอ่ะป้า
อืม นี่ผักไส้ครับ ผักไส้ผักไส้
อุ้ยกูรับมือได้
ผม อืมเหลือจะไล่ถ้วย
โอ้โห ล้ำหน้าอีกแล้ว ล้ำหน้า
แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเอ็มก็เอาซุปเห็ด กับ ส้มปลามาฝากพี่ต่อน้องนะครับ ผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มเอ็มด้วยนะครับ ให้สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อหนุ่มเอ็มสร้างรายได้ได้สิได้กลับมาอยู่บ้านกับครอบครัวครับผม ขอขอบคุณกำลังแรงใจทุกกำลังแรงใจที่คอยสนับสนุนหนุ่มเอ็มมาโดยตลอดนะครับ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขเจริญเจริญร่ำร่ำรวยๆครับผมสวัสดีครับ